กูมาแล้ว มึงเข้ามาเล่นเหี้ยอะไรกันเกมพี่เนี่ยมาเล่นยังไงเนี่ย
เอา เอาก็เอาชีวิตรอดไงเพื่อนมี อะไรนะ
อูกากาอูกากากาอูกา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 อาลาลาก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 าอูกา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 อาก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 า
เดี๋ยวมีคนบ้า
ไอ้เหี้ย เหี้ย
Survival Game ไหม
โอ้
กูมาแล้วกูมาแล้ว
ไอ้
สัตว์
ทำเรา
มัน
กูมา
ต้องสร้างไม้ก่อน
สัตว์อะไร
เราต้องสร้าง
ไม่
เรือแพ
สัตว์อะไร
อูกาวสลาย
เรียกผมว่าเกเถ่าเออ
ไอ้ตำแหน่งก่อนมามาบอสมา
อย่างนั้น
สร้าง
เป็นราชินี
ก็เชียแล้วนี่มึงกูต้องเป็นราชินีหน้ากูเหมาะเป็นราชินีหรือไงมึงดูหน้ากูดิ
แน่นอน ไอ้ดูดู
มึงดูหน้ากู
นี่
ให้ผมให้ผม
ตรงนี้เลย
หน้า
เป็นราชินีเอง
หน้ากูเหมาะเป็นราชินีไหมกูถามหน่อย
เชื่อผมเชื่อผมให้ผมเป็นราชินีเองเชื่อผม
ไอ้เหนือไอ้เหนือ
เออกูกูเชื่อมึงเฮียมึงเป็นราชินีได้เว้ยเฮียถ้าถ้ามึงไม่เป็นเฮียแล้วใครจะเป็น จะจะซื้อว่าต่อไอ้
กูเป็นวอเตอร์ไวท์ไอ้
ดูหน้าตาผมซะก่อนเป็นราชินีได้แน่นอนอยู่แล้ว
ต้องไว้เป็นราชินีเลย
เออได้ได้ได้เหี้ยหน้าตามึงได้กูผ่านนี่กูให้มึงเป็นราชินี
เกเถ่า
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่โดน
มาแล้ว
เฮ้ยเหนือ
เป็นราชินีได้เลย
เชี่ยเราเหมือนกันนี้อ่ะ
พี่พี่แต่ว่าผมเป็นผู้หญิงผสมชายว่ะ
ผมออก
อ่า
มึง
ผจญภัย
สัตว์
กูเป็น
ไปล่า
อูกา
เป็นไอ้นั่น
สัตว์
กากาอูกากาอะลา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 อูกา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 ลาลาอูกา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 อูกากากาอูกา
เลย ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
ไม่รู้เรื่องไม่ได้เฮีย
เฮ้ยคิดต้องไปฆ่ามันฆ่ามัน
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
ฆ่าม
มานี่ดิสัตว์
ฆ่ามัน
ัน
ไอสัตว์เอ้ยกูวางผิดเลย
ไอ้เหนือ
ได้แล้วทุกคนได้เวลาบูบอย
เนี่ย โคกระดูก
มึงบอกกูทีที่ใครมันเอาราชินีคนมันใครเอาราชินีคนนี้ขึ้นเป็นราชินีวะไอสัตว์
แม่งบ้า
มึงอ่ะ
กูอยาก
วันนี้คนยอมมากเฮ้ยเนื้อเนื้อเนื้อ
ราชินีโคตรบ้าเลย
เหมือนมึงไปเอาราชินีมาจากโอไฮโออ่ะไอ้เหี้ย
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
อาณาจักรล่มสลายตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่ที่ผมเป็นราชินีอาณาจักรก็ล่มสลายไปแล้วเว้ย
มึงบ่นเหี้ยอะไรราชินี
ราชินีเหี้ย
มึงกลับมามึงกลับมาพำนับที่มึงเลยราชินีไอ้เหี้ย
ราชินีเหี้ย
ได้ได้ได้ครับ เฮ้ย
คนงานตัดไม้อยู่อยู่กู
ราชินีมัน คนใหญ่คนโตนะ
เออ
เรื่องของมึง
ไม่มึงไม่ใช่คนใหญ่คนโตอ่ะเหมือนมึงคนบ้าไอ้เหี้ยเป็นบาบาเลียนมั้ง
เออเรื่องของมึงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยใครใครเถียงกูจะกูจะลดขั้นแม่งให้หมดเลยคอยดูไอ้เหี้ย
ปล่อย
โอ้คนบ้ามากเลย
เอาไอ้เหี้ยกบฏกบฏก่อกบฏก่อกบฏก่อกบฏ
กูหมดแม่กูหมดแม่ไอ้เหี้ย
เออ
เชี่ยนี่แม่งอยากฆ่ามันหมดแต่ฆ่าไม่ได้แม่ง
เฮ้ย ทุกคนดูนี่
กล้าไปเหยียบย่ำพื้นทับ
ทุกคนดูนี่
ฮะ
ดูนี่ทุกคนดูนี่
มาวะ
อะไรอะไรอะไร
นี่ โถขี้
โอ้
เชี่ย
โอ้
โอ้โอ้
โอ้ก่อนแล้วกัน
แล้วจากเราไม่โถกี้แล้ว
ปวด ปวดขี้ ปวดขี
ไป้
สบายไว้ไปไปไป
เด็ก
นี่นี่นี่ความรู้เรื่อง
อ้า
บ่อน้ำ ว้า
เฮ้ยเราคนมีโถขี้แล้วจะเก็บขี้ยังไงทีนี้ไอ้เหี้ยใครเก็บขี้เนี่ยมึงบอกมา
มึงไงมึงกินไปดิ
อ๋ออ๋อเราจะมันจะบวก speed เพิ่มเฮ้ยเจ๋งดีว่ะ
เหี้ย เหี้ยมีมีขี้หน้าข้างหน้าจอด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้ฟิวไอ้เหี้ยไอ้ฟิวมันต้องพัฒนาด้วยไอ้ฟิวเป็น
เชี่ยอะไรเนี่ย
soldier เว้ย
เอ้ไปแล้วไปไปล่าไปไปล่าสัตว์แล้วก็ล่าแร่
เอ้าแล้วกูอ่ะกูเป็นไรอ่ะไอ้เหี้ย
เป็นพ่อมึงมั้ง
อ๋อมึงเป็น
ก็เป็น
มึงเป็นขุนนางอยู่นะเว้ยรอยัลตี้
เออกูเป็นขุนนางวุฒูกูมี
ไม่ได้มึงต้องเป็นราชินี
กูกู กูมีเตียงแล้ว
กูไปตี
กูมีเตียง กูมีเตียงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงพูดมึงพูดเป็นไมค์ครับเลย
ไอ้
กู
เฮ้ย
เหี้ยไอ้เหี้ยทุกคนครับผม
มีเตียงทำทุกอย่าง
ราชามันต้อง
ไม่ตายผมมีเตียง
ฆ่าไอ้เหี้ย
อ๋อราชาอยากนอนใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเจอไก่ไอ้ไก่ไก่ตัวนี้
ถ้าราชาอยากนอนให้กูเป็นราชาก่อนดี
โอ้ตัวนี้
ไอ้เหี้ยแม่งผมไปตีนั่นไง
เอาชิบหายชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
ผมไปตีมันไงผมเลยโดนใครไปตีมัน
ชิบหายเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครมันไปตีมันวะ
โอเคโอเคกูกูสนใจกูไม่สู้ดีกว่า
ไอ้เหี้ยไม่ไอ้เจมาจากไหนไม่รู้ไอ้เหี้ยเหนือมึงก็เคยไอ้เหี้ยเจ้าของฟาร์มเลยไอ้เหี้ย
สู้เอามึงหนีอ่ะกูไปแล้ว
ไอ้เหี้ยใครมันไปตีไอ้แดงวะ
เออกูเองอะ
ไม่
ราชาตี
อ้าว
ไม่ฆ่าหมดเลยมันล้างบ้าประเทศ
ไล่ฆ่าหมดเลยกูแบนไว้เนี่ย
ประเทศแตกแล้ว
กูแบนไว้เนี่ย
แค่
ประเทศมันแตกแล้ว
ไม่แบนไว้เนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันขโมยเตียงกูนอน
กูสู้กลับดีโอ้ยเตียงเกิด
ตัดยังทันด้วยวะ
กูไปแล้วกูกูออกแล้วกูไม่อยู่ที่นี่เลย